สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade ค่ะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมปังเอิร์ลเกรย์นะคะ ใส่เปลือกส้มเชื่อมนะคะ ชาเอิร์ลเกรย์ก็คือจะมีกลิ่นหอมพุ่งแรงนะคะ แบบหอมชื่นใจอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบชาเอิร์ลเกรย์นะคะกับเปลือกส้มเชื่อมวันนี้ต้องอย่าพลาดสูตรนี้เลยจริงๆค่ะ สำหรับการทำวันนี้นะคะไม่ต้องทำเทคนิคอะไรใดๆให้ยุ่งยากนะคะ เป็น straight method นะคะ straight dough กันไปเลยนะคะ ก็คือขั้นตอนเดียวเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแอนก็จะใส่ของเหลวลงไปก่อนเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะผสมกับนมสดแอนเอาไปแช่เย็นนะคะ รอเอาไว้แล้วนะคะ เย็นจัดกันเลยทีเดียวนะ ก็ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็ตามด้วยยีสต์ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะเริ่มเปิดเครื่องนะคะให้ ส่วนผสมยีสต์กับของเหลวนะคะ เข้ากันนะคะ เบาๆก่อนนะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แป้งขนมปังนะ แล้วก็เกลือนะคะ มาเทรวมกันเอาไว้ก่อน คนผสมเข้ากันคร่าวๆนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็ใส่แป้งลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดนี่ค่ะ ชาเอิร์ลเกรย์นะคะ แอนใช้แบบซองแบบนี้เลยนะคะ สามกรัมก็หนึ่งซองแบบนี้พอดีเลยนะ สำหรับคุณผู้ชมที่มียี่ห้ออื่นอยู่ก็ใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะ แอนก็จะตัดเลย นี่ เทผงชาลงไปเลย เพิ่ม speed ไปที่ประมาณ สิบห้านาฬิกาค่ะ โอเค ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะใส่เนยลงไปเลยนะคะ ตอนนี้แป้งก็คือรวบเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ไม่ติดโถแล้วนะ เราก็จะใส่เนยลงไปนวดผสมค่ะ พอใส่เนยลงไปแล้วนะคะ แอนจะหมุนความแรงของเครื่องไปที่ สิบเจ็ดนาฬิกา นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย แอนก็จะปล่อยให้เครื่องนวดแป้งขนมปังไปนะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะเรานวดจนครบเวลา ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเอานี่ค่ะ เปลือกส้มเชื่อมนะคะ ที่เราทำเอาไว้นะคะ สับเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปนวดผสมนะคะ ห้า นาทีสุดท้ายนะคะ สำหรับเปลือกส้มเชื่อมนะคะ แอนเคยทำเอาไว้แล้วนะคะ มีคลิปอยู่นะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ในส่วนของ description นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่มีเปลือกส้มเชื่อมนะ แอนแนะนำให้เชื่อมเองนะคะ เพราะว่าเคยซื้อแบบที่ เคยซื้อแบบที่แบบ เขาเชื่อมมานะคะ แต่ว่า มันความหอมของเปลือกส้มรสชาติอะไรต่างๆมันหายไปหมดเลยอะค่ะ ก็เลยแนะนำว่าเชื่อมเองดีกว่านะ โอเค ตอนนี้นวดจนครบเวลา ห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำออกจากโถผสมกันเลยนะคะ นี่ลักษณะของก้อนโดที่ได้นะ เดี๋ยวจะนำมาขึงฟิล์มให้ดูนะคะ ส่วนหนึ่งนะ นี่นะคะ นี่นะคะคุณผู้ชม น้องได้ฟิล์มบางมากนะคะ สูตรดีมากๆเลยนะคะ สูตรนี้นี่นะคะ นำออกมาเลย นำออกจากโถนวดแล้วนะคะ เราก็นำมาคลึงกลมนะคะ ให้เขามีผิวหน้าเรียบตึงนะคะ อย่าลืมว่าโดขนมปังที่เราผสมผลไม้แห้งพวกเปลือกส้มแคนเบอรี่อะไรพวกนี้นะคะ เขาจะขึ้นช้ามากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้แอนจะพักแป้งสองรอบนะคะ ใส่ลงไปในชามพักแป้งแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะปิดด้วยแรปนะคะ กันขนมปังแห้งนะ ให้เขาขึ้นเป็นสองเท่านะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาขึ้นรูปกันค่ะ โอเค ตอนนี้เราพักครบเวลานะคะ แป้งขึ้นสองเท่าแล้วนะคะ เราก็จะนำมานะคะ ตัดแบ่งเพื่อที่จะขึ้นรูปกันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คลึงกลมหลวมๆเอาไว้นะ อย่าเพิ่งหนักมือนะคะ เบามือกับเขาหน่อยนะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปยากนะคะ โอเค มาเริ่มขึ้นรูปกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ก้อนนี้นะคะ เราก็จะรีดออก เอาหน้าเรียบลงด้านล่างนะ พับสามทบค่ะ พยายามกดฟองอากาศตรงริมขอบแป้งนะคะ ออกให้หมดนะคะ พับสามทบเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ทำก้อนต่อไป โอเค พับครบทั้งสามก้อนนะคะ เราก็จะนำก้อนแรกออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ รีดให้ยาวออก พยายามอย่าดันแป้งนะคะ ให้กลิ้งจากตรงกลาง เสร็จแล้วรีดปลายข้างหนึ่งให้บางออกค่ะ จะได้สามารถเก็บตะเข็บได้ง่ายนะคะ เสร็จแล้วก็ม้วนค่ะ ม้วนให้แน่น อย่าให้มีโพรงอากาศด้านในนะคะ โอเค นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างก็เก็บตะเข็บเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเขาบางแล้วก็คือไม่จำเป็นจะต้องจิกแป้งมากนะคะ นี่ ได้แบบนี้ก็วางไว้ก่อนค่ะ ทำก้อนต่อไปเหมือนกัน เสร็จแล้ว ยกใส่พิมพ์ค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งให้ขึ้นเป็นสองเท่านะคะ ก่อนที่จะนำเข้าอบค่ะ สูตรนี้นะคะ เราจะรอให้เขาขึ้นมาให้เต็มที่เลยนะคะ แล้วค่อยนำเข้าอบค่ะ เพราะว่าส่วนผสมเนี่ยไม่มีไข่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการดีดตัวในเตาอบเนี่ยจะมีไม่เยอะนะคะ เราจะต้องพักแป้งให้เขาขึ้นให้เต็มที่เลยค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็พักจนครบเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้น้องก็ขึ้นฟูมาดีมากๆเลยนะคะ เราก็จะนำเข้าอบกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเตาอบกันเลยค่ะโอเค ออกจากเตามาเรียบร้อยแล้วนะคะ นำออกจากพิมพ์เลย ว้าว น้องดูดีมากเลยนะ น้องขนมปังเปลือกส้มชาเอิร์ลเกรย์นะคะ นี่ เรียบร้อยแล้ว สวยงามมาก สวยงามมากนะคะ ตอนนี้นะคะ พอออกจากเตามาร้อนๆนะคะ เดี๋ยวแอนจะทาหน้าขนมด้วยนมข้นจืดค่ะ ทาลงไปเลยเอาละ ทีนี้เราก็ทิ้งไว้ให้เย็นสนิทได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องขนมปังชาเอิร์ลเกรย์นะคะ ใส่เปลือกส้มเชื่อมของเรานะคะ ออก็เย็นตัวแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูเนื้อของขนมปังกันเลยดีกว่านะคะ น้องแบบนุ่มมากเลยคุณผู้ชม นุ่มแล้วก็หอมแบบ หอมฟุ้งไปทั่วห้องครัวตอนนี้นะคะ หืม อยากจะให้ดูชัดๆ ดูความนุ่มของเขา นี่นะคะ พอฉีกขนมปังออกมาแล้วแบบนี้ปุ๊บเนี่ยกลิ่นก็คือพุ่งออกมาเลยนะคะ พวยพุ่งออกมาเลยนะคะ นี่ อื้อหือ เนี่ยคุณผู้ชม ให้ดูใกล้ๆเนื้อของเปลือกส้มเชื่อมนะ กับชาเอิร์ลเกรย์นะคะ แทรกอยู่ทุกอนูเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ หอมมากๆนะคะ นี่นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบสูตรขนมจาก AnnMade นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade ค่ะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ